สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับเริ่มต้นกันที่สี่หัวหอกตัวแทนของฮาแลนด์นะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะสามารถคว้ามาร่วมทัพได้หากแมนซิตี้จะได้ฮาแลนด์นะครับไปครอบครองหลังจากที่มีข่าวว่าซิตี้นั้นนะครับเตรียมที่จะเปิดโต๊ะในการเจรจากับมิโนเรราเอเย่นต์ส่วนตัวของฮาแลนด์นะครับในตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมที่ถึงนี้ล่าสุดมีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการอกหักนะครับเพราะว่าแหล่งข่าวอ้างว่าเรือใบสีฟ้ามีการเปิดโต๊ะเจรจากับไรโอล่าเอเย่นต์ส่วนตัวของฮาแลนด์เพื่อจะคว้าตัวเครื่องจักรถล่มประตูชาวนอร์เวย์รายนี้ในเดือนมกราคมที่ถึงนี้นั่นหมายความว่าแผนของยูไนเต็ดนะครับที่หวังจะเซ็นสัญญากับฮาแลนด์ในซัมเมอร์หน้าเนี่ยคงจะยิ่งยากขึ้นแล้วและมีโอกาสไม่น้อยนะครับที่ต้องอกหักอย่างไรก็ตามครับพวกเขานั้นคงจะต้องมานั่งอกหักเสียใจนานไม่ได้เพราะพวกเขาต้องมีการวางแผนขั้นต่อไปทันทีว่าจะดึงใครมาร่วมทีมแทน เพราะคาดว่าซีซั่นนี้นะครับจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเอดิสัน คาวานี่ตลอดที่ผ่านมาแมนยูนั้นได้แสดงตนอย่างชัดเจนว่าพวกเขาชื่นชอบและก็อยากได้ฮาแลนด์มาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และแม้ว่าในตลาดซัมเมอร์ในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาจะได้ตัวของคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาจากมาลายวินตุแล้วแต่นั่นก็ไม่เคยทำให้แผนการของพวกเขานะครับในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้ มาเล่นที่โรงละครแห่งความฝัน ปีศาจแดงเชื่อว่าฮาแลนด์นะครับคือกองหน้าเบอร์ 9 ที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาสำหรับอนาคตระยะยาวและจะพยายามให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะให้มาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ที่สุดในโลกของฟุตบอลในยุคปัจจุบันรายนี้มาครอบครองให้ได้แม้ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยพยายามมาแล้วนะครับแต่ก็พลาดให้กับเสือเหลืองบริเชอร์ดอร์ทมุนด์ในช่วงต้นปีที่แล้วและทว่าล่าสุดนะครับมีข่าวว่าซิตี้นั้นกำลังเดินหน้าในการเจรจาอย่างจริงจังกับมิโนเรล่าเอเย่นต์ส่วนตัวของฮาแลนด์ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นั่นจึงทำให้ยูไนเต็ดอาจจะมีปัญหาสำหรับการไล่ล่าลายเซ็นของสตาร์นอร์เวย์รายนี้เพราะฉะนั้นนะครับเอ็กเพรสสปอร์ตจึงพาทุกท่านไปดู4ตัวเลือกที่ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้หากว่าฮาแลนด์นั้นเนี่ยเลือกที่จะไปเล่นที่เอทิฮัดสเตเดียมนะครับในซัมเมอร์หน้ามากกว่าโรงละครแห่งความฝันของปีศาจแดง เริ่มจากรายที่1ครับแฮร์รี่เคนย้อนไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาครับว่าแมนซิตี้นั้นได้พยายามอย่างหนักหน่วงเพื่อล่อซื้อในตัวของแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ไปเล่นที่ถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จครับเนื่องจากว่าไม่พร้อมที่จะสู้ราคาตามที่สเปอร์เรียกร้องซึ่งสูงถึง150ล้านปอนด์แต่สุดท้ายแล้วนะครับแฮร์รี่เคนนั้นก็ได้ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปอย่างไรก็ตามครับด้วยความที่ตอนนี้ซิตี้หันไปให้ความสนใจกับฮาแลนด์ในขณะที่แฮร์รี่เคนนั้นก็ยังอยากจะย้ายออกจากท็อตแนมสเปอร์ครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงอาจจะเป็นโอกาสทองของยูไนเต็ดที่จะคว้าตัวของแฮร์รี่เคนมาลากตาข่ายในโอลด์แทรฟฟอร์ด ยูไนเต็ดไม่เคยปฏิเสธว่าแฮร์รี่เคนนั้นคือหนึ่งในเป้าหมายนะครับที่พวกเขาอยากได้และก็ไม่ได้เพิ่งมาสนใจเอาตอนนี้แต่พวกเขาเนี่ยได้สนใจมานานแล้วนะครับเป็นระยะเวลาหลายปีเพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะคว้าตัวของแฮร์รี่เคนนะครับมาสู่โรงละครแห่งความฝันได้จึงไม่สามารถมองข้ามได้จริงๆครับในเดี๋ยวนี้ แข้งรายที่ 2 ครับเลาตาโร มาร์ติเนส มีการคาดการณ์ว่าเลาตาโร มาร์ติเนสครับจะย้ายออกจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานในตลาดซัมเมอร์ช่วงที่ผ่านมาเพราะมีทั้งปืนใหญ่อาร์เซนอลและก็สเปอร์ตามจีบแข้งชาวเจนไตรายนี้ที่ช่วยงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับผงาดคว้าแชมป์สคูเดโตได้อย่างยิ่งใหญ่ในรอบทศวรรษเมื่อซีซั่นที่แล้ว ภายใต้ผู้จัดการทีมอันโตนิโอคอนเต้ครับอย่างหนักทว่าล่าสุดนั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะมาร์ติเนสก็ได้ตัดสินใจอยู่เล่นในถิ่นซานซิโร่อย่างไรก็ตามครับหากว่ายูไนเต็ดพลาดเป้าเบอร์หนึ่งอย่างฮาแลนด์จึงมีความเป็นไปได้ไม่น้อยนะครับที่จะมีการตะครุบมาเรสจากงูใหญ่แทนโดยเฉพาะเนื่องจากพวกเขานะครับมีความสัมพันธ์ในระดับที่ดีมากๆกับอินเตอร์มิลานตลอดที่ผ่านมาหลังจากก่อนหน้านี้นะครับยูไนเต็ดนั้นมีการปล่อยทั้งโรเมลู ลูกากู อเล็กซิส ซานเชสและก็เอชลียังให้กับงูใหญ่เพราะฉะนั้นนะครับนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับยูไนเต็ดที่จะสามารถเรียกร้องบุญคุณจากอินเตอร์มิลานเมื่อถึงการเจรจาดีลของมาร์ติเนส แข้งรายที่ 3 ครับ มาโร อิกาดีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจำเป็นจะต้องหากองหน้าเบอร์ 9 ตัวใหม่ซัมเมอร์หน้าอย่างจริงจังโดยเฉพาะเมื่ออีดิสันคาวานี่เริ่มโรยราแล้วก็โบกลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดออกไปเพราะฉะนั้นนะครับมาโร อิกาดีเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญนะครับที่น่าสนใจไม่น้อยเลยกองหน้าชาวเจนไตของปารีสแซงต์แชร์แมงครับรายนี้มีโอกาสในการลงเล่นน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะหลังจากที่สโมสรยักษ์ใหญ่กรุงปารีสนะครับได้ตัวของลิโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับจากเวทีพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวให้ความสนใจอยากได้กองหน้ารายนี้ไปเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์ค หลังจากกลายเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดแต่แน่นอนว่าดีกรีชื่อชั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหนือกว่าทัพทูนอาร์มี่หลายขุมอย่างแน่นอนแล้วก็มาโร อิคาร์ดี้ครับเป็นกองหน้าชั้นยอดที่จะสามารถเข้ามาช่วยถล่มประตูให้กับยูไนเต็ดได้อย่างเหมือนกับเอดิสันคาวานี่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับนี่อาจจะเป็นดีล ระดับบล็อกบัสเตอร์นะครับของยูไนเต็ดที่จะเกิดขึ้นในตลาดรอบหน้าก็เป็นได้ แข้งรายที่ 4 ครับ คาริม เบนเซม่ากองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสรายนี้ยังคงมีความสำคัญเป็นหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดสำคัญที่สุดของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่ในเวลานี้และแม้ว่าเขากำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการค้าแข้งและเขาเองนะครับยังเป็นแข้งชั้นยอดในแง่ของการผลิตสกอร์ทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติแต่ด้วยความที่ลอสบังโกสครับมีความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเซ็นสัญญากับคิเลียน เอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์หน้าได้และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วเราก็จะทำให้เบนเซม่าต้องตกอยู่ในลำดับถัดไปสำหรับตัวเลือกกองหน้าในทัพราชันชุดขาวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อยากได้คาริมเบนเซม่ามานานแล้วตั้งแต่สมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับโอลิมปิกลียงครับก่อนที่จะเลือกย้ายไปอยู่กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเมื่อปี 2009 เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเอามาทดแทนฮาแลนด์นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ สำหรับข่าวต่อมาโซชาแนะแรดฟอร์ดอย่าฝืนตัวเองมากไปและขอให้เพลาๆงานนอกสนามบ้างโซชาได้ออกโรงแนะนำมาคาแรดฟอร์ดครับได้แบ่งเวลาในการใช้ชีวิตในและก็นอกสนามให้เหมาะสมและเพราะเขาเองนะครับกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฟุตบอล ดาวเตะวัย3ปีรายนี้เสียสละเวลาของตัวเองนะครับเพื่อช่วยรักษาผู้ยากไร้ตั้งแต่ช่วงโควิดแพร่ระบาดนะครับแล้วก็ยังคงเดินหน้าการรณรงค์เรื่องการศึกษาแก่เด็กๆที่อาจไม่สามารถเข้าถึงหนังสือจนล่าสุดนะครับเพิ่งได้รับมอบปริญญาเอกนะครับกิตติมศักดิ์มาเป็นตอบแทนต่อการทุ่มเทแก่สังคม ซึ่งตอนนี้เรดฟอร์ดเองเนี่ยพร้อมจะกลับมาลงสนามให้กับต้นสังกัดแล้วหลังจากที่พักฟื้นจากการบาดเจ็บที่หัวไหล่นะครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังจากที่ศึกยูโรที่ผ่านมาเสร็จเขาอยู่ในช่วงอายุที่ดีที่สุดสำหรับการเป็นนักฟุตบอลของเขาที่กำลังสู้เพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมชาติอังกฤษโซชาได้กล่าวในการแถลงก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเขาทำในสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากมายหลายอย่างแต่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะให้เขาให้ความสำคัญกับฟุตบอลเป็นหลักมาคารู้ว่าเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่เราพร้อมที่จะให้เวลาเขาเพื่อที่จะให้เขากลับมาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดฟิตที่สุดครับ สำหรับข่าวต่อมาครับ ABC เดปอเตสรายงานว่ามหาอำนาจลาลิกาสเปนครับวางให้จอมทัพวัย 28 ปีรายนี้คือเป้าในการเสริมทัพลำดับแรกๆในตลาดซัมเมอร์ปี 2022 นี้ ตามโปรเจกต์สร้างขุมกำลังเลือดใหม่จากแข้งเฟรนช์แมนร่วมกับคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับซึ่งกำลังที่จะหมดสัญญาจากปารีสแซงต์แชร์แมง นับเป็นนโยบายใหม่ของลอสบลังโกสครับในยุควิกฤตรายได้หายจากโควิด -19 ที่เลิกซื้อตัวพร้อมในการใช้งานราคาแพงอาศัยสถานะมหาอำนาจดึงดูดใจบวกกับศักยภาพการจ่ายค่าจ้างก้อนโต โดยหากป็อกบานะครับเลิกเซ็นสัญญาลงเอยกับราชันชุดขาวและก็ได้รับค่าเหนื่อยปีละ15ล้านยูโร หรือราว 12.8 ล้านปอนด์เฉลี่ยราวอยู่ที่ 2.7 แสนปอนด์ต่อสัปดาห์เรทเดียวที่ดาวิดอลาบาครับตอนย้ายฟรีมาจากบาเยิร์นมิวนิกแต่ที่พิเศษมากกว่าคือการเลือกรับ22ล้านยูโรต่อปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปก็คือค่าเหนื่อยในการเซ็นสัญญาที่ลอสบลังโกสยินดีที่จะมอบให้กับปอล พ็อกบาทันที30ล้านยูโรซึ่งซูเปอร์สตาร์มิโนเรราเห็นดีเห็นงามด้วยหากมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกหมาดๆเนี่ย ตบเท้าเข้าซานติอาโกเบร์นาเวลพร้อมเอ็มบัปเป้บวกแข้งเฟรนช์หน้าเดิมอย่างคาริมเบนเซม่า เอดูอาโดคามาวิงกาแล้วก็ฟองรองเมนตี้ก็จะมีดีกี เลสเบอร์ครับมากถึง5คนภาพรวมผลงานของปอล พ็อกบากับยูไนเต็ดนะครับล้นแล่นทั้งหมด7แอสซิสต์จากการลงสนาม7เกมในลีก ข่าวต่อมาครับโซชาไม่ต้องกังวล ความเห็นป๋าเรื่องของโรนัลโด โซชายืนยันนะครับว่าไม่ได้กังวลเรื่องเกี่ยวกับความคิดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเกี่ยวกับการลงสนามของคริสเตียโน โรนัลโด สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเป็นตัวสำรองในเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติแม้จะถูกส่งลงเล่นแต่ก็มีกระแสพอใจจากแฟนบอลที่ไม่ได้ส่งดาวยิงตัวเก๋าลงสนามทั้งที่ไม่ได้มีโปรแกรมอะไรในขณะเดียวกันนะครับทางป๋าเองนะครับก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการตัดสินใจของโซชาชี้ว่านักเตะที่ดีเนี่ยควรได้ลงสนามเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ทางนายใหญ่ชาวนอร์เวย์นะครับยืนยันว่าไม่ได้กังวลกับความคิดเห็นของเจ้านายเก่าผมค่อนข้างที่จะผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องนี้โซชาได้กล่าวว่าผมแน่ใจว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับรู้ว่านั่นไม่ได้รบกวนอะไรผมเลยเราทุกคนเพราะเขาไม่เหมือนใครเขาแตกต่างเขามีเส้นทางอาชีพและทุกคนต้องการมาดูเขาแต่ความเป็นจริงก็คือเขาไม่สามารถลงเล่นในทุกๆเกมของเราได้ มันเป็นเรื่องของกายภาพธรรมชาติของมนุษย์เขารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนกับเจ้านายเนี่ยเขาไม่ได้เลือก 11 ผู้เล่นชุดเดิมตลอดบางครั้งนะครับเขาเสี่ยงเพื่อพักไรอันกิก เบรูนี่หรือเดวิดเบคแฮม นักเตะที่ที่สุดของเรามีบางครั้งมันได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ